สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามปิ๊กในช่องทาง YouTube นะคะ วันนี้ปิ๊กมารีวิวนะคะ ตัวนี้จั้มสูทค่ะ ตัวนี้เป็นจั้มสูทนะคะที่เป็นทรงยาวด้วยแล้วก็ทรงสั้นด้วยผสมกันนะคะ ซึ่งพี่ปิ๊กก็มองว่ามันโอเคนะ เพราะว่ามันได้งานที่หลากหลาย เพราะว่าบางคนชอบจัมสั้น บางคนชอบจัมยาวอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาตรงนี้นะคะไปนะคะโพสต์ขายหรือนะคะในกลุ่มงานไลฟ์สดขายนะคะ เพราะว่าตัวนี้เน้นเป็นแฟชั่นเป็นหลักนะคะ เพราะว่าจั้มสูทแบบนี้ก็เน้นกลุ่มวัยรุ่นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ สไตล์แบบทรงก็สวยมากทันสมัยมาก และที่สำคัญคือราคาที่ไม่แรงค่ะนะคะ ตัวนี้ตกต้นทุนเฉลี่ยนะคะ ต่อตัวนะคะลูกค้าถ้าปิ๊กคำนวณอยู่ที่ประมาณตกชุดหนึ่งประมาณ60 บาทนะคะ เพราะว่า มันก็ได้จำนวนพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ทรงสวยด้วยค่ะ นะคะ งานนะค่อนข้างแบบเนี่ยค่ะนะคะสั้นก็จะเป็นแบบทันสมัยทันสมัยอะไรเงี้ยนะคะ เราโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะ นะคะช่วงนี้ก็ช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วงนี้ช่วงซัมเมอร์ก็พี่ปิ๊กว่าตอบโจทย์มากนะคะ ก็จะมีลูกค้าหลายท่านนะคะที่สนใจแล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อยอดนะคะ ในกลุ่มงานไลฟ์สด ตัวนี้สามารถขายทำราคาได้นะ ทำราคาได้แบบดีกว่าแสกด้วยนะคะ พวกจัมเนี่ย ก็สามารถดึงราคาได้นะคะ มากกว่าแสกธรรมดาทั่วไป ใส่แล้วทรงมันสวยนะคะ มันดูดี มันดูมีเกรดนะคะ มันดูมีเกรดมีสไตล์นะคะเนี่ยดูสวยมาก เกรดดูมีสไตล์ นะคะสวยๆแบบวัยรุ่นวัยรุ่นก็มีนะคะ แล้วก็เนี่ย สวยๆทรงแบบผู้ดีผู้ดี นะคะ ใส่แบบไปไหนมาไหนนะคะ ใส่แบบลำลองสบายๆเอาจริงๆอ่ะใส่ออกงานเกือบจะได้นะคะเนี่ยดู เนี่ยผ้าชีฟองสวยๆเก๋ๆนะคะ ก็ลองดูค่ะเผื่อตรงนี้สามารถต่อยอดได้นะคะ แต่ปิ๊กว่า สามารถต่อยอดได้แน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่ามันสวยขนาดนี้นะคะ จาก นะมาฝั่งนี้บ้างนะคะไซส์ก็จะเป็น คลาสไซส์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กนะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL ขึ้นไปเลยค่ะ นะคะ สวยๆเลย นะคะ สวยๆนะคะเอาใจสาวอวบนิดนึง เนี่ยค่ะ สวยๆเก๋ๆนะคะ เยอะมากนะคะ แต่ว่าไม่สามารถ เอามารีวิวได้ทั้งหมดนะคะ ก็เลยแบบเลือกมารีวิวเฉพาะบางตัว แต่รับรองว่าสวยทุกตัว ไม่ใช่เลือกเฉพาะตัวที่สวยมารีวิวนะ สวยทุกตัว สวยทุกตัวเลย นี่ค่ะ สวยนะคะเก๋ นะคะเก๋ๆเลยนะคะ เก๋ๆสวยๆ เนี่ยค่ะ สวยๆเก๋ๆเลยฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ นะคะสนใจสำหรับใครที่แบบนะคะชอบนะคะเกี่ยวกับจั้มสูทนะคะ ตรงนี้ก็ พี่ปิ๊กมองว่าสามารถนะคะต่อยอดได้ค่อนข้างเยอะงานสวยเนาะพี่ปิ๊กก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่แบบชอบแนวสไตล์จั้มสูทแล้วก็แนวกลุ่มงานไลฟ์สดนะคะ ตรงนี้ก็ ถือว่านะคะโอเค สามารถไปต่อยอดได้แน่นอนนะคะ ลูกค้าพี่ปิ๊กหลายท่านก็เอาตรงนี้ไปนะคะไปขายนะคะก็ค่อนข้างจะทำกำไรได้ดี เพราะว่ามันทำราคาได้กว่าแสก นะคะ ตัวนี้รับรองว่าทำราคาได้ดีกว่าแสกแน่นอน ฝากด้วยนะคะ เผื่อว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าแนะนำนะคะของทางโกดังนะคะ โอเคค่ะปิ๊กขออนุญาต จบไลฟ์ก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานใหม่งานจริงๆไม่ใช่งานใหม่แต่ว่ามันมาไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเท่าไหร่นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ